ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสี่ห้าหกป่าเมวเลยนะครับผม อ่ะครับผมกับพามาเล่นเกมอันวิญญาณลี้ลับผู้เหลียวนะครับผมนะ <laughs> เอาเดี๋ยวพาไปหอมหอมหอมเลยละกันนะครับไปเถอะเมีย โอเคนะครับก็พกทุนมาที่หนึ่งแสนนะครับอันดับแรกก็สวัสดีนะครับเนาะอ่ะก็ผมก็อยู่กับค่ายประจำนะครับสำหรับค่ายหนึ่งหกแปดดากอนนะครับค่ายนี้ก็เป็นค่ายใหญ่ระบบการเงินโอเคเลยนะครับส่วนระบบเว็บก็ดีนะครับก็เป็นอีกหนึ่งค่ายนะครับที่เล่นมานานนะครับมา ล่ะ ซื้อโบนัสพี่น้อง อ่ะเบียร์สี่ร้อยพี่น้องเอ้ย สามหมื่นไปเลยครับผมมา เกมผีน้อยนะครับ เกมนี้ก็เป็นอีกเกมหนึ่งนะครับที่แตกโหดนะครับผมนะถ้าได้แตกแตกโหดเวอร์ครับผม เบิ่งตัวคูณหลวด ยำซับแล้วพี่น้องเอ้ย แตกโหดเด้อเกมผีน้อยเนี่ยทวีคูณนี่กันเด้อนะครับ ถ้าคอมบูต่อเนื่องนี่อย่าประมาทมวยเด้อ มีแตกลั่นบ้านนี่กันแล้ว เตรียมทุนมาสามไม้นะครับหนึ่งแสน จะเล่นยืดยาวไหมนะครับหรือว่าคราวเดียวเบิด โอ้ เฮ้ยถ้าเป็นทรงนี้บ่เหลือดอกพี่น้องเอ้ย เอา เฮ้ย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  โอ้คอมโบบ่ต่อเนื่องเลยวะ เฮ้ยได้คิวได้คิวพี่น้องสวยปักเข้าไป ไหลมาทีมา โอ้ เฮ้ย เปิดแรกก็เล่นสักเกลือผวาเลยนะครับผมเนี่ย เกลือเนียนๆครับผมบ่มีน้ำปลาผสมเลย หมายที่สองนะครับ เออคุณไหลคุณไหลบักเข้าไป ไหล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 อีกโอ้ เอเอสองเอสองเอสอง โอ้ เป็นตามุมแรงบ่เนาะเกมผีหน่อยผีอันวิญญาณลึกหลอกลึกลับอย่างเขานี่ ตามุมแรงบ่เนาะ อ๋อตัวฟ้าสวยงามมีต่อมีเตียนไม่เลย อู้ลูกไฟ ลูกไฟช่องหนึ่งพี่น้อง เนี่ยลูกไฟช่องหนึ่งถ้าเข่าเลยมึงเอ้ยนะครับ เรียนไปก็ถอนหายใจไปนะครับโดนอีกแล้วครับพี่น้องเอ้ย แต่แต่เล่นมาเนี่ยยังไม่เห็นไหมมันแตกอยู่พี่น้อง <laughs> โอ้นี่แหละเขานี่แหละเขาเอิ้นว่าผีหลอกนะครับผมนะเกมผีหลอกของเทีย ตัวกันบวชเว้ย อู้ใบไม้ช่องหนึ่ง โอ้ย แตกก็จะแตกเพราะกระเทือนไหลสวยแตกหลายๆเนี่ย เออตัวไฟตัวไฟตัวไฟช่องสามสวยตัวไฟช่องสามไปกันสิครับผมโอ้ยบางแตกมาแล้วพี่น้องเอ้ย ขวัญเอ้ยขวัญมาวาสนาหมาหน่อยแตกแล้วครับผม ซูเปอร์นะครับแบบหอมหอมหอมไปหนึ่งทีนะครับ โอ้ยหัวจะเห็นกำไรพี่น้องเลย เวลามันแตกแล้วโดนตีมันเปลี่ยนนะครับผมนะ โอ้ยตูมเดียวเนียนๆพี่น้อง สามหมื่นเจ็ดนะครับกำไรเจ็ดพัน ไปต่อครับผม เฮ้ยสวยสวยสวยเดี๋ยวนี้ก็บักเข้าไป มีต่อมีเตียนด้วยเลยไหลไหลโอ้โหน่าสิไหลต่อ ซูเปอร์นะครับอ่ะ โอ้ยน่าสิไหลต่อยข่อยเนาะ เฮ้ย เกลืออีกแล้วครับผม เกือบจะตื่นนะครับแต่ก็หลับต่ออุ้ย scatter หาตัวพี่น้อง สิบสี่ spin นะ โอกาสแตกมาแล้วพี่น้องเอ้ยแตกในท่อสัว เกมผีน้อยนะครับก็เป็นอีกเกมหนึ่งที่แตกหนักนะครับผมบอกได้เลยนะครับเวลาแตกแตกหนักมากนะครับเกมนี้ เค สอง K เค สอง เค สอง โอ้ เวลาไม่แตกก็มอมอเมียเมียอังสิแหละพี่น้องนะ เวลาแตกก็ลังแตกลั่นบ้านลั่นเมียงคือกันแล้วครับผมเกมนี้ อู้ตัวนี้น้องไอ้ก็สิครับผมอุ้ยบังแตกมาพี่น้อง เอามาแล้วครับพี่น้องบังใหญ่มาแล้วเอาเสียงมันไปใส่วะ ซูเปอร์นะครับหอมหอมหอมไปหนึ่งทีนะครับสวย บังแตกครับผมเอ้าโดนตีกันไปใส่วะ <laughs> พอมันแตกแล้วโดนตีหายเลยเมียเกมพี่บ้านี่เมีย เฮ้ยรอบนี้ได้กำไรพี่น้อง เอียง เสียงเอียงดังแคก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 อยู่ เฮ้ย กำไรก็ยังบ่เป็นสิ้นเป็นอันอยู่นะครับผมนะตอนนี้ทุนเขาก็ยังป่วนเปลี่ยนป่วนเปลี่ยนอยู่นี่ เก้าหมื่นอยู่นี่ ได้กำไรจากสองหมื่นกว่ายี่เศร้าเหรียญหรอกไหม มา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 ถ่ายพายุอะแตกแบบถ่ายพายุให้ท่านผู้ชมเบิ่งดู แบบบึ้มเดียวจอดอะ เออสละเอาบึ้ม เออกูสิบสองปักเข้าไป เอาละโอ้โหดอกนี่เมีย พี่ดอกเอ้ยเบิ่งตัวคุณนะครับ ตัวคุณย่างหนักเนาะหนาสิคอมโบจักหน่อยเนาะ เสียดายอีหลีว่ะ อืมอย่าว่าจบจังสี่เถอะเว้ยวังหันนี่กับหัวตะเตียกมาเมียอืมเคเค โอเคมาเคมาสวย ตัวสีฟ้าฟ้านี่ช่องนึงกันนะ เฮ้ยสวยสวยสวยตัวสีฟ้าฟ้าตัวสีฟ้าฟ้า ตัวสีฟ้าฟ้าโอ้โห ขาดช่องเดียวพี่ดอกเอ้ย อุ้ยขาดช่องเดียวพี่น้องเนี่ยเบิ้งเมียงตัวสีฟ้าไหมขาดช่องเดียวนี่ อู้ถ้าเข่านะผมบอกเลยนะครับมีเห็นแสนน่ะ ถ้าเข่านี่มีเห็นแสนนี่หลีอ่ะพี่น้อง โอ้ยกำไรกันน่ารักน่ารักพี่ดอกเลย ไปต่อครับผม อืม อุ้ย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 บึ้ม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 คูที่แปดปักเข้าไปมีต่อมีเตียนเลยบึ้มบึ้มบึ้มโอ้ ขาดอีกแล้วพี่ดอกเอ้ยนะครับ ขาดนี่เมียตัวไฟช่องสไอช่องสองนี่เมีย คูณได้นะครับเมื่อกี้นี่คูณได้เลยนะครับ ถ้าเข่านี่มีแตกดังปั้งอะพี่น้องแตกดังบึ้มอะ อุ้ยเนาะ ห่วย เพียงมันก็เล่งพวดพอเล่งพวดแล้วเพียงก็เบิดบัดนี่จักมันเป็นหยัง <laughs> โอ้เจ๊งอีกแล้วพี่น้องเอ้ย เรียนไปไปมามาอยู่นี่แล้วสองหมื่นสี่ ไปต่อครับผม เกมผีน้อยผีน้อยนะครับเจอผีหลอกกันยังสี่แล้วพี่น้องเอ้ย เจอผีหลอกเฮลเว่ เวลาได้กำไรก็ได้กำไรแบบน่ารักน่ารักพี่ดอกเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มีไหลป่ะนี่มีไหลป่ะนี่มีไหลป่ะนี่อุ้ยไหลสวยไหลสวยดอกนี้ก็ไอ้ก็สิครับผมโอ้ยกำไรมาแล้วพี่น้องเอ้ยลูกไฟช่องนึงอีกแล้วขาดอีกแล้ว สี่หมื่นสี่วันเจี๊ยบไปหนึ่งทีนะครับ ขาดอีกแล้วเนี่ยลูกไฟขาดช่องนึงเนี่ยเพราะสั้นเนี่ยแตกบึ้มเลยนะครับ ถ้าเพลงขึ้นเนี่ยจบแล้วนะครับผมนะ จบแล้ว สี่หมื่นแปดนะครับ ขนาดผมซื้อมานะเอซื้อมาหลายไม้เติบนะครับ ผมว่าเกมนี้มันมีปัญหาเรื่องเสียงเพลงแล้วนะครับเสียงเพลงมันไม่ตรงล็อกนะครับผมนะ อีเหลี่ยเสียงเพลงมันไม่ตรงล็อกเลย จะกระยังวุ่นวี่วุ่นวาย อืม อืม เฮ้ยสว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 ยบักเข้าไปมีต่อมีแตนไม่เอ่ย ไหลอยู่ไหลอยู่ยิบใจก็ไปกันสิครับผมไหลอีกบ่ คือบ่ไหลอีกตัวสีไอ้นี่นะไอ้ตัวเขียวเดี๋ยวพี่น้อง ซูเปอร์นะครับแบบหอมหอมหอมไปหนึ่งทีนะครับ นี่แม่ตัวเขียวนี่แม่ช่องสองเนี่ย โอ้ย นี่แหละครับผมเขาเรียกว่าจังหวะมันไม่ได้นะครับ สามหมื่นหกวันเสียบนะครับสวย อ่ะโอเคนะครับก็ไม่ไปต่อแล้วนะครับผมนะสำหรับเกมอันวิญญาณลี้ลับนะครับอ่ะผู้ใดอยากลองเบิ่งนะครับสำหรับค่ายหนึ่งหกแปดดากอนนะครับผมก็ปักหมุดไว้ให้แล้วนะครับผมนะค่ายนี้ก็เป็นค่ายใหญ่น่าเล่นนะครับก็ ผมก็เล่นค่ายนี้มานานมากแล้วนะครับก็อ่ะทุนเสียหนึ่งได้กำไรหมื่นหาครับพี่น้องเอ้ยก็ประมาณนี้นะครับเกมผีน้อยนะครับก็ใส่ได้อยู่ครับผมแต่กลับไปกลับมาดีอยู่นะครับอ่ะไปครับผมหาเล่นแนวใหม่กันเนาะแยกย้ายกันครับผมปุ๊บปุ๊บไปขมุย